สวัสดีครับอยู่กับอู่ช่างหนึ่งนะครับ เราก็รับรถคันนี้มาจากเมกะบางนานะครับ เอาเข้าร้านมาก็ตรวจเช็คนะครับ ก็พบหลอดวาล์วแตกนะครับ แล้วก็ ตีนเสื้อนะครับร้าวนะครับ เราก็ทำการเอาลูกเดิมนะครับ เพราะลูกไม่เบรกนะครับ ก็ทำการตีเสื้อใหม่นะครับ แล้วก็ ทำหลอดวาล์วใหม่นะครับ แก้ไขฝานะครับ แล้วก็ตอนประกอบนะครับ ตัวรถกำลังอักหักนะครับ เราก็ทำการเบิกให้ใหม่นะครับ แล้วก็ทำการ เริ่มประกอบนะครับ เป็นลูกหกสี่นะครับคันนี้นะครับชักเดิมนะครับ อันนี้ก็เสียงจะกล้องกล้องหน่อยนะครับเหลือ เพราะว่าเราไม่ได้ประกอบครบทุกอย่างนะครับ แค่ลองสตาร์ทนะครับ แล้วก็ไล่น้ำนะครับ เกตนะครับ น้ำนิ่งๆนะครับ ก็เป็นน้ำยาหล่อเย็น สีชมพูนะครับคันนี้ เดี๋ยวเรามาไล่เก็บงานอีกทีนึงนะครับ อันนี้ก็เก็บงานนะครับ รอลูกค้ามารับรถนะครับอ่าเราก็จะให้ฟังเสียงก่อนนะครับ ก็คันนี้ก็ผ่าท่อที่เรานะครับ เป็น ผ่าเปิดนะครับ อ่าก็คันนี้ก็ ลองวิ่งให้ดูสั้นๆนะครับ ก็ในคลิปอาจจะไม่นิ่งนะครับ ผมใช้มือถือถ่ายนะครับ แล้วก็มือเดียวนะครับ ในระยะทางสั้นๆนะครับ ก็ขึ้นไวอยู่นะครับ เป็นในซอยนะครับ ก็อาจจะประมาณนี้
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ